ว้าววันนี้เมนูคั่วกุ้งเนาะนี่ครับผม มากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับ ไปเลยครับบรรยากาศก็ฝนจะตกเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะไป
แม่นจ้ะพี่น้อง
เมนู เมนูคั่วกุ้งครับ
คั่วกุ้งจ้ะพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ยเมนูมื้อเย็นเนาะฝนกำลังมาโอ้โห
รสเด็ด ผักมีกับบริมาดอกฝนตกพี่น้อง
ฝนตกพี่น้องไปครับไปข้าวกินครับผม อื
แซ่บๆพี่น้อง
ม ฝนก็มา
กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ แกะ
ฝนมาพอดี ฝนมาครับผม
นี่ ฝนมารู้ใจจริงๆ
กำลังกินข้าวใต้คลิปฝนมาพอดีพี่น้องเอ้ยแต่กับโบเป็นหยัง เนี่ย อืม อืม
อืม
อืม อืมด้านหลัง ทั้งลมทั้งฝน นะ เราต้องกินก่อน
ไม่ว่าถึงข้าวเจ้า
อืม
หน้าแห้งเลยเนี่ย
แรง กำลังแซ่บๆแต่ว่าฝนเทลงมาบุ้ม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 
อืม บรรยากาศพี่น้อง
อืม
ได้ยินเสียงฝน
อืม
แสบๆฝนสาดเด้
บ่มีผักมีมีอย่างเนาะ ฝนเทลงมาก่อน โอ้ย
แรงอะเนี่ย
แรงแรงแรง น้ำท่วมแท้
อืม
เดี๋ยวเป้ากินย่านน้ำท่วมนะครับผม อืม อืม อืม
มันตกแห้ง
อืม ตกแห้งอยู่
ข้าวกินจะได้ไปก้านอึ่ง
เรื่องมัดละ
<laughs> เบิดฤดูเหรอ
อืม
หมดฤดูกาล
อืม
กินง่ายๆอาหารจานเดียว
อืม คั่วกุ้งกับข้าวเหนียว
<laughs> โอ้
อืม
อืม
อืม อืม
ฝนตกดีนะ ตอนนอนพอดีเนาะ
อืม สุดยอดแล้ว
บ่แม่นตอนไปเฮ็ดงาน
ไม่ใช่งานเนี่ยแย่เลย
แม่น
อืม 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 อ๋อ เอาข้างหลังพี่น้อง ฝนกำลังเทลงมาเลย อืม อืม
แซ่บแซ่บ
แบบ คนเทมาแล้วก็ กำลังอร่อย อืม อืมอืม อืม
เขาก็บรรยากาศ
ว่าข่าวแล้วเปียกงอกพี่น้องเนาะ
<laughs>
อืม
อันนี้อะไรเพิ่นโต๊ะให้หมอง
อืม
ช่วง เวลานอนเนาะพี่น้อง
เลิกงานลำบาก อืม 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 น้ำจิ้มรสเด็ด อืม กุ้งกำลังดีเลย
พอดีเนาะ
อืม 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 ตอนนี้จำเบ๊ะ อืม นุ่งหลาย
สมมาพักผ่อนเนาะ จะได้ลำลาพี่ล่าเนาะ
โอเค
แม่เพราะว่าเรากระจารย์สุขอีสานไทยสุขกสิขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
subscribe ให้แม่แพ่ว่านี่ด้วยจ้า
ครับเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ